TECNO SPARK 20 Pro ครับ มือถือสเปคเล่นเกมดีครับ ในราคาประหยัดตัวนี้ครับ จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันครับผม เรียกว่าเล่นเกมดีจริงๆครับ เพราะมากับชิปเซ็ตตัวเล่นเกมอย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ ที่เล่นเกมได้ค่อนข้างดีครับ จะ RoV PUBG หรือแม้แต่ Genshin Impact ก็ไหวครับ มีลำโพงแบบคู่ครับ ให้เสียงดังดีมีมิติแยกซ้ายขวาชัดเจนครับ ที่เยี่ยมคือในเรทราคานี้ครับ มีระบบเสียง ดี ที เอส Hi-Res Audio ทำให้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้อรรถรสแบบสุดๆ หน้าจอครับเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดแปด นิ้วครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์ครับ ถือว่าเป็นหน้าจอระดับสูงให้ภาพสีสันคมชัด การทัชติดเร็วเล่นเกมได้แบบเต็มตา ใครอยากได้มือถือไว้เล่นเกมในราคาสุดคุ้มเพียงแค่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ จัดไปเลยครับกับ TECNO SPARK 20 Pro ตัวนี้ รับรองว่าเล่นเกมได้ทุกเกมจริงๆ ครับผม